นี่อะไรนี่มีอุ้ยมีอะไรมาเนี่ย
อะไร
นี่
อะไรอ่ะของใครอ่ะ
อ๋อนี่ไงเสื้อนี่ไง ไอ้นี่ไงนี่ไงชื่อโฟ
อ๋อ อ๋อ
เสื้อ
อันนี้ไงจักรยาน
อินทนนท์ไง
ที่จะไปปั่นจักรยานเออ
ไปดูเขาเลื่อนไงเขาเลื่อน มานี่
ใช่
อ๋อ
นี่
เออ มาเดี๋ยวเราเข้าไป
นี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่นลื่นลื่นระวัง
ระวังลื่นฝนตก
ระวังระวังฝนเพิ่งหยุดไป
เนี่ย อันนี้มานี่ ฉีดกันแล้วฉีดกัน
ไอ้ที่ฉีดเราโชว์หน่อย
ฉีดกันแล้ว
ไปโชว์
ฉีด
เดี๋ยวละเออนี่เรามีที่ฉีดสวยๆอ่ะแก๊สอย่างนี้กัน
กัน เอานู่นน่ะที่ฉีด
<laughs>
เลยเอาฉีดมือพ่อด้วย ฉีด เดี๋ยวแกะเลย เฮ้ยตื่นเต้น
เฮ้ย
นี่คือเขาเลื่อนเป็นกุมภาไงเขาอ่ะ
เอ้ยนี่ใช่ไหม
แกะเลย
อ่ะแกะเลยอ่ะพี่เมียวแกะ
เขาเลื่อนเป็นช่วงกุมภาไง
อ๋อหมายถึงว่า
กุมภา
เขาจะมีจัดงานวิ่งเอ้ยงานจักรยาน
เขาจะจัด แต่เลื่อนไปกุมภาประมาณกลางๆเดือนอ่ะ
นี่มันชื่อโฟยูนี่เองกูต้องแกะ
แกะ
ใครชื่อใครก็แกะคนนั้นอ่ะ
แกะดีๆนี่แกะไปเลย
ถูกขาดไม่เป็นไรหรอก
ฉีกมันชื้นเห็นไหมถูกน้ำ
โอ้มันเปียก
กี้ฝนตก โอ้ยตื่นเต้นเลย
โอ้โหแกะดีๆนะ
ก็เลยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งเสื้อให้ก่อน
อืมเออดีอ่ะ
เดี๋ยวกุมภาเขาไปขี่แต่ว่าต้องเอาเสื้อไปด้วยนะแต่
ไอ้ตอนนั้นเราสมัครไว้
สมัครไว้2 คน
อ๋อ
2 ชื่อ
ตั้งแต่ปีไหนแล้วเนี่ย
โหตั้งแต่ปี19อ่ะ
โอ้
ไปปลายปีแต่เขาเลื่อนมาหลายหนแล้วนะเขาเลื่อนตั้งแต่ปลายปีแล้วมาต้นปี
ไหนดูซิเสื้อสวยมากเลยแกมาจับเสื้อดิ เอ้ยเดี๋ยวต้องฉีดกันอะไรก่อนป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีกระเป๋าด้วย
ข้างในไม่ต้องก็ได้มั้ง
เฮ้ยอันนี้เสื้อนึกว่ามานึกว่ามาเป็นป้าย
เอามา
เฮ้ยสวยอ่ะมีถุงแกดูดิ
เอา
ไหน
อ่ะแกมาดูของแต่ละคนเนี่ยโชว์
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวดูดิดูหน้าถุง
อ่า
ไหนเอาทางนี้แสงทางนี้แสง
สวยอ่ะ
ดูหน้าถุงก่อน
นี่ เฮ้ยนี่อินทนนท์เห็นไหม2021
สีชมพูฟ้ามันเหมือนอะไรเนี่ย
ไหนสองคน
อ๋อ อ๋อสองคนก็ต้องมี
มีเบอร์ S กับเบอร์ L
สองคนคนละถุงเฮ้ยเขาทำดีอ่ะ
เอ้ย S กับนี่ไงมีเบอร์ ให้นี่ไง
อ๋อโฟกัส2810
ใคร
แล้วแต่ได้หมด แล้วแต่
จำไม่ได้ว่าของใครเบอร์ไหนนะเอาลองเปิดดูแต่ว่า
ต้องดู
เฮ้ยอันนี้มันเหมือนกระเป๋าสะพายเลยอ่ะ
มัน เบอร์ S กับเบอร์ M อ่ะ
เออดีอ่ะน่ารัก
เอามันเกิด
ดูดิ
อ่ะ เออวันเกิด
เฮ้ยนี่เขามีนี่ให้ด้วย
เฮ้ยมีแมสเลยอ่ะ
แมส
สวยอ่ะ
แมสผ้าอู้
ขอแกะขอแกะ
ดีนะ
ได้แมสเพิ่มเฮ้ย
ขอแกะขอแกะเฮ้ยอ๋อสายกระเป๋า
นี่สายคล้องสายคล้อง
เขาทำดีเนาะ
โอ้ยทำดีอ่ะเฮ้ยแมสสวย
รู้สึกจักรยานอยู่
นี่อินทนนท์
นึกว่าเสื้อ
โอ้
เดี๋ยวต้องใส่แมสนี้ไปด้วยมั้ง
ลืมไปนึกว่าเสื้อยืด
แต่มันเบอร์มันเป็นหมวกคือแมสแต่
อะไรวะเนี่ย
คุมทั้งหน้าเลยไหนนี่เบอร์อะไร M ของวิวพี่วิวนี่เบอร์ S ของหนู
เดี๋ยวสับถุงก็สับถุงสับถุง
เออ
โอ้โหต้องแลกถุงกันด้วย
จริงๆก็ตามวันเกิดเลยนะ 11
ไหนเอาลองทาบที่ตัวดิลองทาบที่ตัว
อันนี้ของกันนะ
น้องเดี๋ยวคุมหน้าน้อง
อ๋อ
อ๋อตามวันเกิดไง20
เฮ้ยไม่ใช่มัน
เลข
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีบังเอิญมากกว่า
กัน
ฮะ
นี่นี่
ใช่ไหม เฮ้ยหน้ากากก็สวยไหนลองทาบตัวดิใช่ไหมนี่อันนี้ข้างหลังอันนี้ข้างหลังนี่ข้างหน้า
ขนาด
เออเดี๋ยวไปซับก่อนทาบก่อน
อ๋อ เฮ้ยน่ารักอ่ะหวานอ่ะ
เออนี่อินโฟยูแล้วของผู้ชายเป็นสีงี้เหรอมายืนตรงนี้แสงจะได้ขึ้นเออตรงนี้ไหน
ไม่เป็นไรเอาดีๆสิคะ
เหมือนเสื้อบอล
เออ
เบอร์ M ได้อยู่มั้ง
โอเคจับที่ไหล่จับที่ไหล่นี่
อ๋อใช่เพราะว่ามันก็ต้องอันนี้ไง
นี่ไงทับไว้ทับไว้โอ้โหเท่อะ
ได้ไหมใส่เบอร์ M ใส่เบอร์ M อยู่แล้วไง
อ๋อ
มันไม่เล็ก
ใส่เบอร์อะไร
ตอนนี้เป็นเบอร์ L แล้วไป
เออ
จริงเหรอ
ก็ตอนที่สมัครมันปี 19นี่มัน2 ปีแล้วเอ้ย
ก็นี่มัน 2 ปีแล้วนะ
ตอนที่สมัครอ่ะปี
โอ้ย2 ปีเลยเหรอะ
ไม่
เออปีกว่า
ตอนที่สมัครมัน
ปีที่แล้ว
อันเนี้ยของหนูพอดี
ประมาณ คือเขาจะจริงๆเดี๋ยว
ของหนูพอดี
กำลังโอเค
นะไม่ใช่20จริงๆเขาจะจัดตอนปลายปี20 แล้วมี
อ๋อ
ใส่ไป
ปัญหาก็คือปีกว่าแล้วเนี่ย
ใส่ไปนั่นได้เลย
และนี่ปีอะไรแล้ว21
ที่อื่นได้ด้วย
ที่ไปสุวรรณภูมิมาได้
21 ได้
เป็นเสื้อ
เลย
ก็เดี๋ยวไป
อันนี้
อุ้ยเดี๋ยวไปปั่นสุวรรณภูมิมีคนใส่เยอะแหละเพราะเขาสมัครกันไปเยอะ
โอ้ยเท่อะ
นี่แต่โฟวิวน่าจะใส่ได้อยู่มั้ง
แต่เราไม่มีเนาะผู้ใหญ่อ่ะ
ก็เนี่ยแม่
สมัครของเด็กสมัครของเด็กไปก่อนไง
ถ้า ถ้าอันนี้แม่ก็ใส่ตัวนี้ไง
เออแม่ใส่ได้มั้ง
ไซส์ M ไง
เออ
M ผู้หญิงไง M แบบผู้หญิงได้
แม่ใส่ได้
พี่วิว
นะ
มันเป็นตัวบอลลูน
แต่จริงๆเสื้อมันเหมือนกันหมดเนาะทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ
ไม่เอาอย่างใครใส่ค่อยใส่
ไม่ให้แกก่อนแกก่อน
ก็สีเดียวกันไง
ซักก่อน
ให้มันสีเดียวกัน
ไหน นี่ไงเขาเขียนไหนเราขึ้นไงเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เนี่ยอินท
ลองใส่ดูดิไหน
ไม่ค่อยใส่ค่อยใส่
นนท์
ลองใส่ดู
Challenge นี่
ไม่
Inthanon Challenge
อ่ะใส่ได้
2021เขียนว่าอินทนนท์คนพันอึดเห็นไหม
ใส่ได้แม่ว่าใส่ได้
21นี่เขาบอกวันที่แล้วนี่เขาสกรีนแล้ว 21
ใส่ได้ใส่ได้อ่ะใส่สิ
20 ถึง 21นี่
ฮะ
กุมภานี่ไง February
อ๋อเอาเปลี่ยนแล้วเหรอ
เนี่ยเขา ใส่ได้เธอใส่ได้นี่
อ๋อใส่ได
อ๋อพอดี้
โหถ้าแม่ใส่ก็จะได้แม่จะใส่แล้วจะใส่
หันหลังดิหันหลังดิสวย เออนี่ไง
แม่ใส่เล็กไป
นี่48นี่รุ่น48 km เลยนะเนี่ยไหวไหมเนี่ยเดี๋ยว
กิโลเมตรนะ เราปั่นประมาณ10 กิโลเมตร
น่ารักดี
ไหนเขานี่
ถ้าเขาทำสีเดียวกันสวยๆนะ
มาดูนี่เขาเขียนว่า
ไหน
2,565 เมตรจากระดับน้ำทะเลเห็นปะ
โอ้ ย highest ใช่ใช่สูงที่สุดใน
เออเนี่ย นี่48กิโล
สูงที่สุดในเมืองไทย
แต่เราไม่ได้สมัครแข่งนะ
อินทนนท์
เราสมัครอะไรนะเป็นแบบ
เราไปเที่ยว
ไม่
โอ้ยโฟวิวเสื้อพอดี
เป็นแบบปั่นอะไรนะ
เพราะว่านี่ใส่สองตัว
เหมือนเสื้อคลุมเลยของหนูอะ
ใส่คลุมใส่คลุม
เสื้อคลุม
ตรง
ก็ได้นะ
นี้แสงตรงนู้นมืด
ใส่คลุมก็ได้นะสวย
แล้วแมสได้ไหมฟุยได้แมสไหม
โอ้ยแล้วมันจะเหมาะอะไร
ได้
ต้องใส่แมสไปด้วยนะ
ขนาดนี้
อ่ะไหน
จะได้เท่
เหมาะมาก
ลองดูซิ
แม่ใส่ของเขาเลยเหรอแมส อ๋อไม่ใช่อ๋อนึกว่าเอาของเขามาใส่แล้ว
ไม่ใช่
แต่เสื้อเขาสะอาดไม่เป็นไรเขา
เฮ้ยทำไมใส่เสื้อนี้แล้วมันดูเหมือนนักจักรยานเลยอ๋อเพราะมันไม่ใส่
ก็
เอา
นาน
เสื้อจักรยานไง
เสื้อจักรยานอ๋อ
เออหนูได้อยู่
อ่ะโฟกัสสวย
อันนี้เหมือนกระโปรง
อ่าโฟกัสหน่อยไหน action หน่อย
แต่ทางนี้ดิจะได้ขึ้นแสงหน่อย นะ เดี๋ยวหมุนนะเดี๋ยวนะวันนี้
นะเต้นเต้นหน่อยนะเต้นหน่อยนะ
อ่ะยืนมายืนยืนยืนเดี๋ยวยืนยืน
อ่ะแล้วเต้นหน่อยนะโฟกัสเต้น
ยืนยืนเดี๋ยวไม่ใช่
มันจะเป็นแบบอะไรขนาดนั้น
ฟังทางนี้ฟังนี้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแย่งกันยืนแล้วก็ค่อยๆหมุนนะหมุนช้าๆนะเดี๋ยวจะได้ รีวิวให้เขาหน่อยเป็นเสื้อ
เดี๋ยวนะก้มก้มหัวครับ
อ่ะนะ เอาห่างๆหน่อยออกมาอีกอ่ะนะยืนนะ หนึ่งสองหมุนหมุนค่อยๆหมุน
อ่ะ
เออหมุนให้สวยๆเออแล้วก็หยุดที่ข้างหลังหมุนหมุนหมุน กางแขนออกหน่อยที่กางแขนออกเออนี่เห็นไหมมีกระเป๋านี่คือเสื้อ Inthanon นะครับปีแรกที่เราลงสมัครเนาะแต่แล้วเราไม่ได้ไปขี่ <laughs> อดไปขี่เนาะลงสมัคร
น่ารักอะกัส
แต่ว่าโอเคยังได้เสื้อนะ
สวยอ่ะ
เพราะว่าเขาตัดสินใจอยู่พักหนึ่งนะแล้วตอนเขาได้วันที่แน่นอนแล้วกุมภาเนี่ยเขาก็เลยส่งเสื้อมาให้
อ๋อเหรอ พี่วิวอ่ะพี่วิวอ่ะหมุนมา
หมุนกลับมาเลย นี่คือ Inthanon นี่
เฮ้ยสวยดีเสื้อ
นะ โอเคข้างหลังอีกทีดิ
เอามากันก็
ต้องใส่กับกางเกงอะ
อันนี้คืออะไรอะโลโก้โลโก้
ฮะ ไม่รู้ว่าไม้อะไรก็เป็น
ต้องใส่กับกางเกงอันนี้เสื้ออย่างเดียวมันดูแบบว่าแปลกๆก้นนี้มันมีตรงนี้ด้วยเข้าข้างใน
นี่เขามี ตาอุทยานแห่งชาติด้วยนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อ่ะยิ้มยิ้มหน่อยนะ
เออนี่
อ่า
โอเค
อ่ะยิ้มหล่อๆนะ
ไหนๆเราก็ได้เสื้อแล้วเนาะดีๆ
อ่ะหนึ่งสองสาม
นี่ไง
เออสวย
สปอนเซอร์ไงนะไทย TMB T MTB ก็คืออะไรนะจักรยานเสือภูเขาไงไอเพจไทย TMB
อ่ะพี่หันหลัง
เหรอ
เออ
อ่า
เนี่ยแล้วก็โรตารี่สโมสรโรตารี่ด้วย
สวยสวยสวย
ลอตเตอรี่
แล้วก็การท่องเที่ยวประเทศไทยด้วยไหม
อ่ะยืนเท่ๆดิพี่ยืนเท้าสเอลดิ นี่เรานักกีฬา เราเป็นนัก เราเป็นนักปั่นจักรยานโอ้โหเท่เท่
ปั่น 5 กิโลแล้วเหนื่อยเลยแลกไป
อ่ะโฟกัสมันดีกว่าอ่ะโฟกัสเป็นบูมเมอแรง นั่นเองนะเห็นไหมเนี่ย
อันนี้แหละอันนี้แหละ
แต่ผ้ามันแบบยืดดีนะ
ยืดใช่ดีไหมล่ะ
ดีก็ผ้ามันก็ต้องอย่างดีนะ ข้างหลังเขาเป็นตะปุ่มตะปุ่ม
ตัว ตัวละเป็นพันนะขอโทษเอ้ยข้างๆมีอะไร
เอ้ยไม่ใช่ข้างๆเขาเป็นตะปุ่มตะปุ่ม
ข้างๆมีอะไร ไทยอ๋อนี่มันเขียนว่าอะไร
เอาพอ
แชมเปี้ยนไม่ใช่เชียงใหม่
เหมือนพ่อแย่งซีนอะแก
เชียงใหม่อ๋อเชียงใหม่
เอาใหม่พ่อแย่งซีนทิ้งไป
อืม
เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะทำไม
อืม
เฮ้ย
ได้เสื้อนะ
แล้ว
น่ารักอ่ะ
แล้วก็
นี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยแกเต้นน่ารักอ่ะใส่ชุดนี้เต้นน่ารัก
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์เชียงใหม่เออ
อันนี้เชียงใหม่
เก็บเลย
ก็สมาคมจักรยานไอ
เชียงใหม่
บูมอะไร
จอมทองไงเป็นคนจัด
อ๋อ
กลุ่มที่เขาจัดปั่นนักปั่นจักรยาน
โอเค
เดี๋ยวจะไปเที่ยวกันนะฮะเดี๋ยววันที่เขาปั่นกันเดี๋ยวเราจะไปด้วย
กินน้ำไหม
สวย
นะปีนี้กุมภายังไงเราก็จะไปนะเท่าไหร่นะ
นี่เดี๋ยว
กี่วันที่เท่าไหร่นะ
ดึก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 
10 20 21 กุมภานะเดี๋ยวเราไปแล้วเราจะถ่ายบรรยากาศมาให้ชมเนาะ
สวยดีสวยดีอ่ะเออใส่แล้วสวย เออเหมาะเหมาะ
ไปพอละเอาไปซักไป
เออพี่ก็สวย